ช่อง NonstopTravel สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปชม ห้า โรงแรมน่าพักในย่านหาดจอมเทียน เราคัดสรรมาเป็นอย่างดีจากรีวิวดีเยี่ยมทั้งจาก Google แล้วก็ Agoda จะมีโรงแรมไหนบ้าง เราไปชมกันเลยครับ ก่อนไปชมฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ หนึ่ง ดีวารี JomtienBeach พัทยา ที่แรก ดีวารี JomtienBeach ใครอยากได้วิวทะเลแบบจุกๆ แบบไม่ต้องแย่งใครต้องมาที่นี่เลยครับ ที่นี่มีห้องพักแบบเห็นวิวทะเล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตื่นเช้ามาปุ๊บเจอวิวทะเลปั๊บ feel แบบอยู่มาลดีฟเบาๆ ที่นี่สูงถึง สามสิบแปด ชั้น จะมองไปทางไหนก็เห็นทะเลแบบเต็มตา สวยงามมาก ไฮไลท์ของที่นี่จะอยู่ที่ชั้น สามสิบแปด ซึ่งจะเป็น rooftop bar มี sky bar ให้เรานั่งชิลๆ จิบค็อกเทล มองพระอาทิตย์ตกแบบสุดโรแมนติก บอกเลยว่าต้องมาโดน ราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย บาท คะแนนรีวิว แปดจุดสอง เต็ม สิบ สอง ยูจอมเทียนพัทยา โรงแรมนี้คือที่สุดของความคุมโทน ยูจอมเทียนพัทยา เป็นโรงแรมที่ดีไซน์สวยงาม เหมาะสำหรับสายที่ชอบความเรียบง่ายแต่ดูแพง ห้องพักที่นี่เป็นแนวมินิมอลแบบ clean clean ถ่ายรูปมุมไหนก็สวย บอกเลยว่าสายอินสตาแกรมต้อง love ไฮไลท์ที่ไม่เหมือนใครก็คืออาหารเช้าจะทานเวลาไหนก็ได้ อยากกินกี่โมงก็สั่งได้เลยครับ จะตื่นบ่ายตื่นเที่ยงแล้วค่อยมากินอาหารเช้าก็ยังได้ สาย slow life ต้องถูกใจที่นี่อย่างแน่นอน ราคาเริ่มต้น สองพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย บาท คะแนนรีวิว แปดจุดแปด เต็ม สิบ สาม โรงแรมเบสเวสเทิร์นพรีเมียร์เบเฟียพัทยา โรงแรมนี้คือความหรูหราที่ราคาไม่แรงมาก ใครที่ชอบแนวโมเดิร์น ห้องพักสะอาดดูเรียบหรู แต่ไม่ต้องจ่ายแพงเท่า ห้า ดาว ที่นี่คือคำตอบ Infinity Pool บนชั้น rooftop นี่คือไฮไลท์เด็ดเลยครับ มองเห็นวิวทะเลแบบ สามร้อยหกสิบ องศา สระว่ายน้ำคือน่านั่งชิลมาก ราคาเริ่มต้น สามพัน ถึง ห้าพันห้าร้อย บาท คะแนนรีวิว แปดจุดห้า เต็ม สิบ สี่ โรงแรมลาวินตาพัทยา สายชิลต้องมาลาวินตาพัทยา เป็นโรงแรมที่ห้องกว้างมาก ห้องตกแต่งสวยงาม นอนได้อย่างสบาย ไม่อึดอัด สระว่ายน้ำบนดาดฟ้า คืออีกหนึ่งจุดที่ต้องมาโดน นอนแช่น้ำไป มองวิวไป feeling เหมือนอยู่บน rooftop pool ในกรุงเทพเลย ราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง สามพัน บาท คะแนนรีวิว แปดจุดศูนย์ เต็ม สิบ ห้า โรงแรมมารีนบีชพัทยา เป็นโรงแรมที่ตกแต่งสไตล์ชิโนโปรตุกีส โดดเด่นด้วยโทนสีดำสุดคลาสสิก บรรยากาศเงียบสงบต่างจากความวุ่นวายของพัทยา รายล้อมด้วยต้นไม้และบ่อปลาคาร์ฟเพิ่มความผ่อนคลาย ห้องมีหลายแบบ เช่น สตูดิโอมารีนสูท One Bedroom และ Family Connect ห้องกว้างขวาง สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีอาหารเช้าที่หลากหลาย และรสชาติที่อร่อย พร้อมกับขนมไทยที่พร้อมเสิร์ฟคุณในทุกเช้า มีสระว่ายน้ำระบบเกลือ ว่ายสบายไม่ต้องใส่แว่น มุมถ่ายรูปสวยๆอีกเพียบ พนักงานดูแลอย่างเป็นกันเอง สุภาพและให้ความช่วยเหลือดีสำหรับที่นี่เหมาะสำหรับคนที่อยากพักผ่อนในบรรยากาศที่เงียบสงบ หรูหราและคุ้มราคา ราคาเริ่มต้นประมาณ สองพันแปดร้อย บาท ถึง สี่พันห้าร้อย บาท คะแนนรีวิว แปดจุดสี่ เต็ม สิบ ครบแล้วครับกับ ห้า โรงแรมน่าพัก ย่านหาดจอมเทียน ใครสนใจโรงแรมไหนสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ใครเล็งที่ไหนไว้ คอมเมนต์บอกกันหน่อย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ